ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล
เอาใหม่นะเพคะพระธิดา
ไม่เป็นไรนะเพคะ
น้องเกือบแล้วลูกอะ
จำปีช่วยใส่ลูกธนูให้
ได้ค่ะ อันนี้อันเดิมใช่ไหม
ดีไหมเพคะพระธิดา
อ่ะลูกอะ
เอาใหม่นะเพคะ
ไปดูน้องหนูอะ
อะไรกันเพคะ
ดีไหมเพคะ ดีไหมเพคะ โอ้ย อีกนิดนึง ใกล้โดนแล้วเพคะพระธิดา
กินบ้างได้ไหม
โอ๊ยกด
เป็นอะไรไหมเพคะ
กดกดกด
ใจเย็นๆนะลูกทัดโกสุม
มันไม่ได้อย่างใจเลยเสด็จแม่ลูกยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่โดนสักที
เออ พ่อว่า เปลี่ยนไปร้อยมาลัยดีกว่าไหมลูก
ไม่ ลูกอยากเก่งแบบเสด็จพี่ลักษณวงศ์ลูกจะไปปราบยักษ์แบบเสด็จพี่
น้องทัดโกสุม แต่ละคนน่ะเก่งไม่เหมือนกันนะ ถ้าน้องไม่ถนัดธนูนะลองเปลี่ยนเป็นดาบดูไหม แล้วเมื่อไหร่ที่น้องโกรธน่ะ ให้หายใจเข้าออกลึกๆแล้วนับ1 2 3ลองดูสิ หายใจเข้า1 2 3ฮึบ หายใจออก เก่งมากคนเก่ง
น้องรักเสด็จพี่ที่สุดเลยอยู่กับน้องนานๆนะเพคะ อย่าทิ้งน้องไปไหนนะเพคะ
เก่งมาก เก่งมากคน
อย่าเนียนเพคะ งั้นเดี๋ยวเราพักกันที่นี่ก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยเดินทางกันต่อ
จ้ะ อ้าวค่อยๆกินสิเดี๋ยวก็สำลักเอาหรอก
เหนื่อย เหนื่อยมาก
หรือว่าพี่จุนจะกลับพารา
อย่าพูดคำนั้นออกมายังไงพี่ก็ไม่กลับ ถ้าไม่มีพี่และใครจะคุ้มกันทุกคน ดูนี่นะ
จ้ะ พ่อคุณพ่อลำบึก
อยากกินผึ้งย่างพอดี เข้าไปใกล้ไฟหน่อยสิ
อยากกินหมูย่างเหมือนกัน ขานั่นน่ะยังจำเป็นอยู่ไหม
เฮ้ยจำเป็นสิ
ทุกคนเงียบก่อน
ให้พวกเรานั่นไงพวกตัวประหลาด จับมัน
พี่พึ่งหนีเร็ว
เร็ว มันหนีเร็ว ตามมันไป เฮ้ย หยุดนะเว้ยพวกกัน บอกให้หยุดไง หยุด
ไปเร็วพี่พึ่ง พี่พึ่ง
ตามมันเร็วอยู่ทางนั้น ให้มันเร็วสิ
ไปเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพึ่งขึ้นมา
เดี๋ยวจุน
เฮ้ยไปอยู่ทางนั้น เร็วสิวะ
ไปเร็วพี่จุน
พวกเองหมดทางหนีแล้วสินะ เลือกเอา จะกระโดดหน้าผาลงไปตาย หรือจะไปกับพวกข้า เลือกเอาดิวะ โดดสิเจ้าคนสวย
เฮ้ย
อ้วน
โดดเลย
โดดสิเฮ้ยอ้วนโดด เฮ้ยฉลองเว้ยรวยเลยแน่เลย
วันนี้รวย เกิดมาข้าก็เพิ่งจะเคยเห็นนะเว้ย ตัวอะไรวะ หน้าเป็นคนแต่ตัวเป็นผึ้ง แบบนี้น่าจะขายได้หลายอัดเว้ย
ไหนไอ้อ้วนนี่ข้าว่าจะขายเป็นทาส ส่วนหญิงสาวหน้าสวยตัวหอมหอมคนเนี้ย ตอนแรกข้ากะจะขายแต่เสียดายเก็บไว้เองดีกว่า เอาฉลอง
ตาพี่แกพี่ขวัญนี่
ไหน
บนยอดไม้นั้นไง
จริงด้วย
แล้วพวกเราจะทำยังไงให้ทั้งสองเห็นพวกเราดีล่ะ
เอาแบบนี้ดีไหม
เฮ้ยเงียบเลยเว้ยน่ารำคาญ
ได้ยินเสียงอะไรไหมจ๊ะน้องขวัญเสียงคุ้นๆ
โทษทีจ้ะ พอดีพวกเราแพ้ควันน่ะ ฮัชชิว ฮัชชิว
นั่นน้องทิพย์เกสรพึ่งน้อยและจุ้นนี่
เอ๊ะ ใช่จริง ๆ ด้วย พี่แก้ว เรารีบเข้าไปช่วยน้องกันเถิด เร็วเข้า
ไงมาถูกจับแบบนี้ล่ะจ๊ะน้องๆ
นี่พี่แก้ว อย่าถามให้มากความเลย ช่วยน้องๆก่อนดีกว่า เร็วเข้า เร็ว
เร็วๆหน่อยพี่
ก็กำลังช่วยอยู่นี่ไงจุ้นอย่าบ่นมาก
กันเลยค่ะเดี๋ยวพี่
ฉลอง
เออดีว่ะ
รวย รวย
รวยด้วยกันเว้ย มัน เดี๋ยวว่ะ เฮ้ยพรุ่งนี้เราจะรวยกันแล้วเว้ย
สิวะ ขายได้หลายอาบแน่ๆ เฮ้ยหลุดมาได้ไงวะเฮ้ย
พี่พึ่งรีบช่วยพี่จุนเร็ว พี่พึ่งปล่อยอีกสิหยุดทำไมล่ะ
กระสุนหมด
หมดฤทธิ์แล้วสินะ
โอ้โห
มานี่
ปล่อยน้องทิพย์เกสรเดี๋ยวนี้นะไป ไป
เฮ้ยส่งของมาหน่อยเว้ย
เฮ้ยปล่อยนะ ปล่อยพี่พึ่ง ปล่อย
มากนะใช่ไหมเราอะฮะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อยเว้ย
ปล่อย
พี่พึ่ง ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
บอกว่าอย่าทำน้องข้า
ปล่อยปล่อยน้องทิพย์เกสรเดี๋ยวนี้นะ
พี่พึ่งหนีไปไม่ต้องเป็นห่วงน้อง หนีไปพี่พึ่ง พี่พึ่งหนีไป
มากแล้วเลยเองเหรอ
ไป
ไม่พี่จะไม่ไปไหน
พี่พึ่ง พี่พึ่งทำแบบนี้ทำไมน้องบอกให้พี่พึ่งหนีไปไง
พี่มีชีวิตเพื่อน้องพี่จะทิ้งน้องไปได้ยังไง
โอ้พี่พึ่ง
ปล่อยปล่อยน้องทิพย์เกสรแบบนี้นะปล่อยปล่อยน้องทิพย์เกสรแบบนี้นะ
ปล่อย ปล่อยเรานะเราบอกให้ปล่อย พี่พึ่ง ปล่อยเรานะ
ไม่
ปล่อยแบบนี้นะ
ปล่อยปล่อย
แบบนี้นะ
ขอร้องละ
ปล่อยปล่อยแบบนี้นะ
อย่าแตะต้องน้องข้า อย่าทำน้องข้าตัวเองเอาไม่รอดเลย
พี่จูน
ไม่นะจูน
พี่จูน
ไม่นะจูน
เฮ้ยพวกเราแค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว
พี่จูน
ไม่นะจูนจูน
เฮ้ย เอาไงกับพวกมันดีวะ
น้องทิพย์เกสรพี่ไม่มีทางเลือกขอโทษนะ
พี่พึ่ง พี่พึ่งคิดจะทำอะไร ไม่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พึ่ง
มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้น้องทิพย์เกสรรอดจากคนร้ายพวกนี้ได้
แต่ถ้าพี่พึ่งใช้เหล็กในที่แท้จริง พี่พึ่งก็จะตายไปด้วยนะ ไม่ น้องไม่มีวันยอมเด็ดขาดพี่พึ่ง
พี่ขอโทษ โชคดีนะ
ไม่ ไม่พี่พึ่ง พี่พึ่งไม่พี่พึ่งอย่าพี่พึ่งพี่พึ่ง
กล้าดียังไงมาทำน้องดอกบัวของพวกเรา
พวกเจ้าจะเป็นตัวอะไรข้าก็ไม่กลัวหรอกเว้ย เดี๋ยวพวกข้าจะจับขายหมดเลย
เดี๋ยวได้รู้ ปากดีแบบเนี้ยน้องขอจัดการคนเดียวนะจ๊ะ กำลังคันมืออยู่พอดี
ปากดีนักวะ
มามะ คนอย่างพวกเจ้าอ่ะไม่ขนามือข้าหรอก มา
มาสิวะ
ก็เข้ามา
เป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนไหม
แล้วนี่ใครเนี่ย
เราเป็นผึ้ง
เพื่อนเราเองเนี่ย ฮะ เพื่อนเหรอ
เราเป็นพี่
ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ แต่สกปรกแบบนี้ไม่นานก็คงจะติดเชื้อ ไม่ตัดขาก็ต้องตาย แต่ถ้าตัด ก็ตายอยู่ดี เสียใจด้วยนะ
เขาบาดเจ็บอยู่เราต้องช่วยเขาไหม
จะบ้าเหรอจันพัตรานั่นมันศัตรูนะเยเอ๋อ รัตนาเป็นคนฟันขามันเอง
อ้าวเหรอ เขาน่าสงสารจัง
ผู้ชายพวกนี้ไม่เห็นจะน่าสนใจเลย นี่พี่สร้อยสุวรรณเรากลับกันได้หรือยังอะ บุปผาหรือเบื่อการต่อสู้ที่สุดเลย ไม่ชอบเลือดด้วยเลอะเทอะ
ครั้งนี้พี่คงไม่ปล่อยให้เจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว อย่างที่เห็นโลกมนุษย์ช่างอันตรายนะ
ได้เวลากลับแล้ว
ไม่เดี๋ยวสิ
ไม่ต้องห่วง เราจะพาเพื่อนพึ่งเจ้าไปด้วย
เราเป็นพี่
พี่จุน เราต้องไปช่วยพี่จุนก่อน ป่าหิมพานต์ไม่อนุญาตให้มนุษย์ธรรมดาเข้าไป งั้นเราก็ไม่ไป
เจ้าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะต่อรองได้ พวกเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้าเอง รัตนาหมดเวลาเล่นแล้ว
ไม่เดี๋ยวสิฟังเราก่อน
น้องทิพย์เกสรไปเถอะจ้ะเดี๋ยวพี่พึ่งไปช่วยจุนเอง
พี่พึ่ง เราเคยพูดว่าเราจะไม่ทิ้งกันลืมไปแล้วเหรอ ที่พี่สร้อยพูดยังไม่ชัดพอเหรอ พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วไปเถอะพี่
ไปเถอะ
เอ้าไปสิยืนเอ่ออยู่ได้
จุนจุนเป็นยังไงบ้างจุน
ตื่นสิจ๊ะตื่นสิตื่นตื่นเร็วเข้า
นิ่งเลยท่าทางจะหลับลึก
หลับบ้านเธอสิเขาเรียกว่าสลบต่างหากช่วยปลุกเร็วเข้า น้องจุนตื่นสิน้องทิพย์เกสรกับพึ่งน้อยกำลังแย่แล้วรีบไปช่วยเร็วจุนจุนตื่นจุน
ที่รัก ดูนั่นสิ
อะไร ฮะ นั่นมัน
ใช่กินนารีตัวจริงเสียงจริงด้วย
เรายังไม่อยากกลับป่าหิมพานต์เลย เราอยากรอพี่ลักษณวงศ์อยู่ที่นี่ ให้เราอยู่ที่นี่ต่อเถอะนะ
เจ้าก็เห็นว่ามันอันตรายเกินไป
คิดดูสิว่าถ้าพวกเรามาไม่ทันป่านนี้เจ้ากับพึ่งน้อยจะเป็นยังไง
เราไม่เข้าใจเลยไอพี่ลักษณวงศ์อะไรของเจ้าเนี่ยสำคัญขนาดนั้นเลยหรือไง ถ้าสำคัญจริงทำไมถึงไม่กลับมาหาเจ้าเลยล่ะ ไม่รู้จะไปรอทำไมผู้ชายแบบนี้
ไม่เอาน่ารัตนา
แหม คนที่ไม่เคยสนใจบุรุษแบบรัตนาจะไปเข้าใจได้ยังไงล่ะ
นี่ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยสนใจใครแต่เรายังไม่เคยเจอบุรุษคนไหนที่มีฝีมือสู้เราได้เลยต่างหาก
จ้ะงั้นก็เชิญนอนกอดดาบของเจ้าต่อไปเถอะ
นอนกอดดาบแล้ว ดาบจะไม่บาดแขนเหรอจ๊ะบุผา
นี่ยายเอ๋อจันพัตตาเคยเข้าใจอะไรบ้างเนี่ย
อะไรบ้างเหรอ ขอระนับก่อนนะ
นี่ ถ้าเจ้าได้ไปเห็นป่าหิมพานต์บางทีเจ้าอาจจะลืมความเศร้าไปเลยก็ได้
ใกล้ถึงแล้วพวกเราต้องผ่านประตูเมฆบางบทเข้าไปไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเผลอดิ้นแล้วร่วงตกลงไปพวกเจ้าได้ดิ่งกระแทกพระสุธาภายในไม่กี่วินาทีแน่
เจ้าเจ้า แววป่า พนาระหง กินนอนตรงร่อนรีบไป สิงคอน ถึงประตูคูหา ก็พาจร ชี้ห้องนอนเพลิดเพลวด้วยแก้ว พรายรื่นรื่นรวยรินกลิ่นมาลี อาบอินทรีหวานหอม มิรู้ หาย มาลากลาดดาดดอก ออกกระจาย วิเชียนพรายแจ่มกระจ่างสว่าง ตา
ว้าวแม่เจ้า
เป็นไงชอบไหมจ๊ะ
ของจริงสวยกว่าที่เราเคยเห็นในนิมิตอีกจ้ะ
ถ้าเจ้าชอบพวกเราก็ดีใจ ที่นี่คือที่ของเจ้านะทิพย์เกสรทำตัวตามสบายได้เลย
ว่าแต่พวกท่านอาศัยอยู่ที่นี่มาตลอดเลยเหรอ
ใช่จ้ะพวกเราเป็นกินรีอาศัยอยู่ในถ้ำแก้วนั่น ถ้าจะถามว่าพวกเราอยู่มานานไหมจริงๆ พวกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ถ้าเทียบกับโลกมนุษย์แล้วก็น่าจะ100 ปีได้เลยมั้ง
100 ปี
100 ปี
ตกใจอะไรขนาดนั้นเรายังไม่ได้แก่สักหน่อย
ถ้าอย่างนั้น น้องก็คงต้องเรียกว่าพี่ๆสินะจ๊ะ
<laughs> จะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะอย่าเรียกป้าก็พอ
น้องทิพย์เกสรจ๊ะ บึงบัวที่น้องเห็นคือที่ที่น้องจากมาเป็นสายน้ำจากสระอโนดาต น้องลองไปดูสิจ๊ะ
ไปไหนก็เจอตายยากจริงๆ
หลบใครอยู่เหรอจ๊ะ
เสือ
ไม่ต้องวิ่งพี่พึ่งนี่คือราชสีห์กินพืชชื่อว่ากาลสีหะ
แล้วตัวนี้ล่ะกินอะไรต้องคอมเมนเชียว
กินเนื้อพี่พึ่ง
นี่แหละอาวุธข้า
มันเป็นเพื่อนกับไอ้ลักษณะ
มันมีอีกตัว
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าจุน เท้ารถ
ที่มันกับดัก
อะไรจุน
เฮ้ย ว่าไงตามหาตั้งนาน
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยมยักษ์นาคนทัน ข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตา